รูบิกทรงกลมแบบนี้ครับหนึ่งในตัวที่เพื่อนๆหลายคนขอเข้ามามากที่สุดครับ ชื่ออย่างเป็นทางการของเขานะครับคือ Yeet Ball ครับ มันก็มีหลายยี่ห้อนะ แต่ที่ดังๆ เอาที่เรียกได้ที่รู้จักกันแล้วคือ Yeet Ball นะครับ มาเราดูกันครับว่าเจ้า Yeet Ball เนี่ยมันเล่นยังไงครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยมา
555infinity
อ่ะมาดูกันชัดๆเลยครับดีครับ Yeet Ball ครับ ดูการหมุนของเขานะครับ มันจะมีเนี่ยจะเป็นส่วนตัดที่มันจะสามารถหมุนได้เนี่ยนี่ครับหมุนนี้เห็นไหม นี่หมุนตรงนี้แล้วก็หมุนทางนี้ อารมณ์ประมาณเนี้ครับนี่ซ้ายขึ้นซ้ายลงครับถ้าเฉียงนี้ขวาขึ้นขวาลงครับ บน นี่บนล่างก็ล่างเนี่ยที่ตัดครึ่งตรงนี้นะครับคล้ายๆว่าไอ้ตรงเส้นผ่าศูนย์กลางตรงที่รวมเนี่ยคือตรงส่วนที่จะหมุนทั้งหมดเลยนะครับหมุนได้ตามรอยของดอกจันนี้เลยนะครับนี่จะหมุนอย่างนี้ก็ได้ จะหมุนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหมุนอย่างนี้ก็ได้หมุนข้างบนก็ได้หมุนนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยได้หมดเห็นไหม ซึ่งมันแบบค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยๆนะครับแบบงงๆเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวก็เข้าใจครับทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ครับมันมีแค่2ส่วนเท่านั้นครับชิ้นเอทเนี่ยชิ้นเอทที่มันเป็นเหมือนแบบใบไม้อย่างนี้ครับและชิ้นมุมชิ้นนี้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมันจะมี3สีนะครับเพราะฉะนั้นดูดีนะครับสีทั้งหมดของมันนะครับมี1 2ขาวตรงข้ามเหลืองแล้ว4สีล้อมรอบอุ้ยเหมือนเลยใช่ไหมเหมือนรูบิก3x3เลยครับแต่จริงๆแล้วผมบอกเลยก็ได้ครับเฉลยเลยจริงๆตัวเนี้ยมันคือ Ivy Cube นั่นเองครับ เหมือนยังไงครับอ่ะหันด้านเดียวกันเลยนี่ด้านขาวเห็นไหมครับชิ้นเอทปุ๊บชิ้นมุม เดี๋ยวด้านเดียวกันด้วยจะได้ไม่งงปุ๊บอ่ะโอเคเนี่ยชิ้นมุมนะครับซึ่งชิ้นมุมของเขาตรงนี้มันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับอันนี้มุมเป็นขาวส้มแดงนะครับไอ้ด้านนี้เอ็ดนี่ปุ๊บมุมด้านนี้เป็นขาวส้มเขียวนะครับเหมือนแบบสลับที่กันหน่อยนึงนิดเดียวสลับที่กันนิดเดียวนะครับเนี่ยขาวส้มเขียวพอมาอีกด้านหนึ่งนี่ขาวส้มน้ำเงินอีกด้านหนึ่งของมุมนี้เป็นขาวแดงน้ำเงินเห็นไหมครับจริงๆแล้วมันคือแบบนี้เลยแค่เหมือนแบบสลับที่กันนะครับจริงๆก็ไม่สลับไหม จริงๆมันก็ไม่สลับที่นะมันก็แดงน้ำเงินส้มเขียวเรียงตามเหมือนรูบิกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยตัววิธีการเล่นนะมันทำให้สีตรงเนี้ยมันเปลี่ยนกันหน่อยนึงมันจะงงนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นเหมือนกันเป๊ะเลยครับถ้าเพื่อนๆเล่น Ivy Cube เป็นเล่นนี้เป็นแน่นอนครับเอาจริงๆแต่ถ้าคนที่ไม่เป็นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมบอกวิธีดูให้นะครับมาวันนี้ไม่ต้องไปดูนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสับสนเอาดูที่ตัวนี้เลยนะครับเผื่อคนเล่นไม่เป็นเลยแล้วแบบซื้อมาอยากลองเล่นจริงๆนะครับอ่ะเขาทำให้เละก่อนนะครับก็หมุนขึ้นลงซ้ายขวาเฉียงหน้าเฉียงหลังได้หมดเลยไปหมุนทำให้เละๆไปเลยนะครับ ไอตอนแรกก่อนจะเละพอเข้าใจอยู่แหละโอเคหมุนเป็นแบบนี้หมุนเป็นแบบนั้นพอเล่นไปเล่นมาครับงงทีนี้ วิดีโอนี้ผมขออนุญาตไม่บอกเป็นสูตรแล้วกันนะครับเอาแบบเน้นความเข้าใจแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ที่ผมเล่นนะผมก็ใช้ความเข้าใจเล่นเลยผมไม่ได้เปิดสูตรดูหรือใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ้างอิงจาก IVQ แต่ว่าไม่ได้เปิดสูตรก็คือ ความเข้าใจใช้การมองเอานะครับซึ่งผมก็สอนเพื่อนๆแบบนั้นเช่นกันนะครับเฮ้ยสวยตรงนี้พอกลับสีหมดแล้วเหมือนบอลชายหาดเลยครับเห็นไหม <laughs> มาครับ เหมือนเดิมครับขั้นแรกเราทำขาวเต็มก่อนนะครับการทำขาวเต็มนะครับอ้าวนี่ถูกอยู่แล้วนะครับเนี่ยให้เอาตัวชิ้นมุม2ตัวที่มีขาวเนี่ยเอามาไว้คู่กันอย่างนี้เพื่อรอชิ้นเอ็ดมาใส่นะครับตอนแรกมันอาจจะอยู่แบบไหนก็ได้มันอาจจะอยู่ไกลอาจจะอยู่แบบนี่ เฉียงยังไงก็ได้ไม่รู้นะครับเราเอาให้มันมาชนกันแบบนี้ให้มันมามีเหลือแค่ตรงกลางที่เป็นชิ้นเอ็ดเอากลับมาใส่แค่นั้นครับเนี่ยแล้วก็หมุนมาอันนี้อยู่นี่ก็หมุนขึ้นมานี่ตรงแล้วนะครับแล้วก็หาชิ้นเอ็ดอยู่ไหนชิ้นเอ็ดอยู่นี่นะครับแล้วก็พลิกคว่ำลงมามันจะอยู่ได้แค่ซ้ายหรือขวาแค่นี้แหละนะครับถ้าเกิดมันอยู่ด้านหลังมีโอกาสอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับสมมติเนี่ยใกล้ๆไม่มีเลยนะครับไม่มีปุ๊บอยู่ด้านหลังก็แค่หมุนมาครับหมุนขึ้นมามันอยู่ใกล้ๆนี่ครับหมุนมามันอยู่ได้สองทางไม่ทางนี้ก็ทางนี้แค่นั้นนะครับสมมติว่าอยู่ทางนี้นะครับก็หมุนทางนี้ขึ้นไปให้มันชนกับเพื่อนปุ๊บใช่ไหมครับจากนั้นตรงนี้เราหมุนหนีไปก่อนแล้วหมุนตรงนี้กลับมา ที่เดิมแล้วก็สองตัวนี้มันติดกันแล้วไงแล้วก็หมุนกลับมาที่เดิมเรียบร้อยจบนะครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งเอาใหม่อีกทีเผื่อเพื่อนๆสับสนเดี๋ยวให้ดูเลย เมื่อกี้อยู่นี้ขึ้นมาใช่ครับกรณีที่มันอยู่ฝั่งนี้สมมติขาวอยู่ฝั่งนี้ก็มี2อย่างไม่กลับมาทางนี้เล่นสูตรเดิมก็ใช้สูตรฝั่งนี้แทนนะครับไม่ยากเลยก็คือแค่เอาตัวชิ้นใหญ่ไปติดกับมุมไว้ก่อนนะครับพอไปติดมุมปุ๊บก็เอาคู่เนี่ยบิดหนีไปก่อน <laughs> แล้วอีกข้างหนึ่งลงมาเพื่อให้เอาสีทั้งคู่เมื่อกี้กลับลงมาใหม่อีกทีแค่นี้เองนะครับผมบอกวิธีการดูง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องไปสนสูตรเลยนะครับเอามองแบบนี้เลยนะครับพอทำสีขาวได้เสร็จปุ๊บด้านตรงข้ามจะเป็นสีเหลืองใช้วิธีเดียวกันได้ครับมันจะเป็นคนละส่วนของลูกกันแล้วนี่มันจะเป็นคนละส่วนของลูกมันจะไม่โดนสีขาวเลยใช้วิธีเดียวกันเป๊ะ ง่ายครับนี่เหมือนอย่างนี้นี่โอเคมันคู่กันแล้วครับตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้อยู่ยังไงไม่รู้เห็นไหมมันไม่ชนสีขาวนะครับแล้วก็หมุนเข้ามาหมุนเข้ามานี่ให้มันตรงกันอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมเลยเห็นไหมสีเหลืองก็อยู่เหมือนสีขาวเมื่อกี้เลยไม่ซ้ายก็ขวาถ้าอยู่ขวาก็ขึ้นเลยหรือไม่ก็หมุนมาซ้ายก็ได้ถ้าเราไม่อยากหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขึ้นนะครับได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคเหมือนถ้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับก็หมุนขึ้นไปปุ๊บคู่กันสองตัวนี้บิดหนีไปก่อนตัวนี้หมุนกลับมา ปุ๊บแล้วก็เหลืองสองคู่กันแล้วติดกันหมุนลงมาเรียบร้อยได้แล้วครับได้ขาวเต็มได้เหลืองเต็มอ้าวเฮ้ยอันนี้โชคดีได้เต็มทั้งลูกเลย <laughs> ปกติส่วนใหญ่จะไม่เป็นอย่างนี้ครับจะเป็นขาวเต็มเหลืองเต็มแล้วตรงนี้สีจะผิดเพี้ยนอยู่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ถือว่าฟลุกถูกนะครับถ้าเป็นปกติจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นกรณีครับส่วนใหญ่เลยที่ผมเล่นอยู่นะประมาณ 80% ขาวเต็มเหลืองเต็มแล้วจะมีหน้าหนึ่งเต็มนะครับอันนี้กรณีที่มีหน้าหนึ่งเต็มนะแต่มีกรณีหนึ่งที่ไม่มีหน้าเต็มเลยนะครับเมื่อมีหน้าหนึ่งเต็มครับให้เรามองดู1 2 3 เห็นไหมครับมันจะมี 3 หน้าที่ต้องแก้ครับให้เรามองว่าเป็นแบบไหนครับต้องหาให้มันวิ่งขึ้นให้ได้อ่ะมันอันนี้นะอันนี้ขาวกับเหลืองครับเราไว้ขาวเหลืองไว้ข้างนี้แล้วเรามองมีหน้าเต็มหน้านี้เราสตาร์ทที่หน้าเต็มนะครับแล้วมองขึ้นไปสิ่งที่ผมต้องการก็คือให้ไอ้เจ้าเนี้ยวิ่งขึ้นครับเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้คือชิ้นเอใช่ไหมครับถ้ามันวิ่งขึ้นไปปุ๊บไม่ตรงไม่ถูกครับเราไปอีกด้านหนึ่งอ่ะเหมือนเดิมสตาร์ทที่หน้านี้นะครับนี่วิ่งขึ้นไปแป้งถูกสีส้มถูกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเอาแบบนี้เลยนะครับจริงๆแบบนูนเล่นก็ได้กลับด้านก็ได้แต่เดี๋ยวงงผมเอาสอนแบบนี้ก่อนนะครับ วิ่งขึ้นถ้าเกิดเพื่อนๆขาวอยู่ขวาเหลืองอยู่ซ้ายแล้วมันวิ่งขึ้นก็เล่นหน้านี้ไปเลยนะครับหน้าไหนก็ได้หมดแล้วครับอันนี้ผมจะไม่บอกสูตรบอกการมองเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับของผมวิ่งขึ้นต้องเอาตรงนี้นะครับสตาร์ทที่หน้าเต็มปุ๊บส้มวิ่งขึ้นใช่ไหมครับผมก็หมุนส้มขึ้นไปหาเพื่อนก่อนเลยป้าขึ้นไปหาเพื่อนปึ้งคู่กันแล้วครับทีนี้มองถัดขึ้นไปครับถัดขึ้นไป นี่ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ครับเอาลงมาครับแล้วก็หมุนกลับลงมา หมุนชิ้นที่มันหมุนชิ้นที่สีตรงนั้นกลับลงมาปั๊บจากนั้นครับนี่เหลือตัวนี้กับตัวนี้ครับแก้เป็นคู่คู่แบบคู่คู่นี่ก็คู่สุดท้ายครับสีเขียว ปั๊บกลับลงมา ทีนี้ก็ทำกับสีเลยอันนี้กับนี้มันอยู่ใกล้กันอยู่แล้วครับก็หมุนไปครับมันจะจบแบบอัตโนมัติครับเห็นไหม นี่แบบนี้เลยครับนี่แหละเล่นแบบไม่ต้องใช้สูตรนะครับใช้การมองกันเลยจับคู่จับคู่จับคู่จบนะครับเพราะว่ามันขาดอีก3ตัวใช่ไหมเมื่อกี้คือขาด3ตัวที่ต้องแก้แล้วก็จับคู่คู่คู่3แล้วก็หมุนกลับที่เดิมมันจบเลยเรียบร้อยโอ้ เนี่ยอันเนี้ยทำได้นะครับ Ivy Cube ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ผมลองกับ Ivy Cube ให้ดูนะครับเอาขาวไว้นี้ปึ๊บปึ๊บเริ่มจากหน้าเต็มปึ๊บมองขึ้นไปแดงวิ่งขึ้นถูกถูกโอเควิ่งขึ้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาวิ่งขึ้นแบบนี้แล้วก็นี่หมุนนะครับหมุนไปป๊าบนี่คู่กันแล้วครับต่อไปมองตัวไหนจะมองคนนี้คนนี้มาคู่กันได้ป๊าบคู่กันต่อไปเขียวอยู่ไหนนี่เขียวจะมาคู่กันได้ป๊าบจากนั้นหมุนหาสีตัวเองนี่หมุนมานี่เองนั่นไง นี่เห็นไหมครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ โอเคได้หลายวิธีการมองนะครับแต่ปกติการเล่น Ivy Cube เราไม่ได้เล่นแบบนี้ไงเรามองอีกแบบนึงมันเลยจะสับสนเล็กน้อยอันนี้คือเราใช้วิธีการเล่นแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องใช้สูตรนะครับนี่นะก็สามารถแก้ได้นะครับนี่ครับอีกกรณีความเป็นไปได้นะครับก็คือขาวเต็มเหลืองเต็มแล้ว4ตัวตรงกลางเนี่ยไม่มีไหนเต็มเลยสีหน้าตรงกลางไม่เต็มเลยเห็นไหมครับมันจะออกได้2แบบอีกครับ1คือเนี่ยในคู่ตัวเองสลับกันเองเนี่ยนะครับน้ำเงินกับส้มสลับกันตรงกลางกันปุ๊บแค่นี้นะครับส่วน2ตัวนี้ก็สลับกันปุ๊บตรงนี้กับอีกแบบหนึ่งคือไม่เรียงแบบนี้ก็สลับมั่วอันนี้อาจจะเป็นส้มน้ำเงินใช่ไหมครับอันนี้อาจจะเป็นน้ำเงินแล้วตรงกลางเป็นแดงเป็นเขียวอะไรก็ว่าไปสับไปแบบไหนก็ได้มีปัญหาใช้วิธีการมองแบบเดียวกันครับวิธีการก็คือเราอย่าเล่นคู่ที่มันเหมือนกันเหมือนอย่างเนี้ยคู่ที่มันสลับกันไม่เล่นเพราะถ้าเกิดเล่นมันจะไม่มีหน้าเต็มนะครับไม่เอาเอาคู่นี้คู่ที่มันไม่มีตรงกันนะเป็นสีอะไรแบบนี้นะครับด้านไหนก็ได้อันนี้จะหมุนขึ้นอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะเล่นด้านนี้หมุนขึ้นอันนี้ก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะโอเคมาผมเอาอย่างนี้กันนะครับเอาขาไว้ขวาชิ้นแบบนี้นะครับเราหมุนขึ้นไปก่อนเพื่อไปดูขั้นตอนต่อไปครับเราหมุนขึ้นไปปั๊บแล้วก็มองดูให้เรา พยายามมองหาว่าชิ้นเอ็ดมันอยู่ตรงกลางระหว่างมุมไหนเข้าใจไหมครับ เหมือนอย่างเนี้ยอ่ะนี่มุมแดงอยู่กลาง อันนี้น่ามีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้มุมติดกัน อันนี้อยู่ตรงนี้มันไม่น่าใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องเอาสีแดงมาลงใช่ไหมเรากักไว้ก่อนนะครับ เราหมุนสีนี้มาก่อน หมุนสีเขียวลงมาปั๊บทีนี้แล้วตาต่อไปเราได้หมุนแดงลงมาให้ตรงกับเพื่อนได้ครับลงมาปึ๊บเห็นไหมครับ ทีนี้สุดท้ายเราก็หมุนไปทางนี้ปุ๊บเอาแดงขึ้นมา เอาแดงตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาลงมาอีกทีครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะได้แดงเต็มนะครับนี่ขาวเต็มเหลืองเต็มแดงเต็มนะครับคือง่ายคือแก้หน้าหนึ่งอ่ะเราหาวิธีแก้หน้าหนึ่งก่อนนั่นเองพูดง่ายๆนะครับจากนั้นก็จะเหลือ3หน้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับแล้วก็มองว่าต้องวิ่งขึ้นแบบไหนอันไหนวิ่งขึ้น อันนี้ไม่ใช่วิ่งขึ้นอ่ะวิ่งขึ้นนี้ส้มวิ่งขึ้นอ่ะแล้วก็วิ่งส้มขึ้นไปนะครับจากนั้นก็เอาเขียวลงมาคู่กันปั๊บจากนั้นน้ำเงินกลับมาคู่กันแล้วก็พลิกกลับที่เดิมปั๊บปิ้งเรียบร้อยเสร็จครับนี่แหละวิธีการมองครับ อาจจะงงนิดนึงตอนต้นที่ว่าจะต้องเอาตัวไหนมาเก็บอะไรยังไงใช่ไหมครับเล่นบ่อยๆครับเพื่อนๆเล่นบ่อยๆจะเข้าใจเองครับคืออันนี้มันเกิดจากการที่ผมเล่นบ่อยๆแล้วผมมองเห็นมันก็เลยบอกอย่างนี้ขึ้นมานะครับกับเพื่อนๆก็เช่นกันถ้าเพื่อนๆซื้อไปเล่นผมอยากให้เพื่อนๆมองแบบผมแล้วก็มันจะรู้ตัวเองครับต่อไปเราไม่ต้องพึ่งสูตรถ้าเกิดเหมือนผมเล่นใหม่ๆนะครับตรงนี้สูตรอะไรเนี่ยเปิดก่อนอ๋อซ้ายขึ้นขวาลงขวาขึ้นซ้ายลงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมันจะสับสนนะครับอันนี้ผมใช้การมองเลยใช้ตาของเรามองเลยครับว่าต้องหมุนแบบไหนแล้วก็เล่นแบบนั้นนะครับนี่ครับวิธีการแก้ Yeet Ball นะครับลองเอาไปฝึกกันดูแล้วจะเข้าใจครับคล้ายๆกับ Ivy Cube เนี่ยแหละแรกๆผมก็สูตรเยอะแยะเลยเอาบนไปซ้ายมั่งแล้วก็มองว่าต้องหมุนซ้ายหมุนขวาครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับเนี่ยสมัยก่อนถ้าเป็นอย่างเงี้ยนี้ไม่มีตัวเต็มนะครับเขาจะใช้สูตรเนี่ยบนไปซ้ายครับแล้วตรงนี้ก็ใช้สูตรซ้ายหรือขวาก็ได้ซ้ายขึ้นเริ่มซ้ายก่อนซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายลงขวาลงแล้วบนหมุนกลับมาปุ๊บโอเคจะมีหน้าเต็มหนึ่งหน้าเห็นไหมหน้าเต็มหนึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องครับเราใช้การมองเหมือนที่ผมบอกครับมองอันนี้น้ำเงินขึ้นใช่ไหมน้ำเงินไปคู่กันปั๊บต่อไปแดงกลับมาคู่กันปั๊บต่อไปส้มกลับมาคู่กันนี่ ปั๊บจากนั้นก็หมุนไปให้ตรงสีตัวเองเลยนี่แกะได้แล้วเห็นไหมครับมันอยู่ที่มุมมองครับเราไม่ต้องใช้สูตรเสมอไปครับตัวบิดพวกนี้นะครับเย่ โอเคนี่นะครับคือการเล่น Yeet Ball ครับจริงๆแล้วมันคือ Ivy Cube นั่นเอง ไม่น่าเชื่อนะครับว่า2ทรงนี้มันจะออกมาเหมือนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเล่น Ivy Cube เป็นอยู่แล้วเจ้านี่เล่นเป็นแน่นอนครับ Yeet Ball สนุกกว่าเดิมด้วยคือมันเป็นทรงกลมที่จับถนัดมือแล้วก็หมุนแล้วมันรู้สึกว่ามัน smooth มันดูเนียนดูสวยนะครับส่วนตัวผมชอบนะมันเหมือนกับกึ่งจะเป็น fidget toy แล้วมันเวลาเราดูมันหมุนแล้วมันฟินดีนะครับแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่อย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นการเล่นเหมือน Ivy Cube เลยเล่น Ivy Cube เป็นเจ้านี่เล่นเป็นแน่นอนนะครับ ไปอยากซื้อก็ได้นะครับผมหาลิงก์ครับไว้ใต้วิดีโอนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะเอาไปเล่นบ้างนะครับสนุกมันแบบกำพอดีมือแบบสนุกกับผมชอบแบบบอกตัวส่วนตัวชอบมากๆเลยนะครับ Yeet Ball ว้าวโอเคครับงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องผมไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้รอดูนะครับว่าตัวหน้าผมจะเอาตัวไหนมาสอนอีกนะครับรับรองว่ายากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ ง่ายนะเนี่ย Yeet Ball